มาถึงคลิป รายเดือนท้ายสุดของปี มีดาวหลายดวงนะครับที่เคลื่อนที่ผ่านหลายๆช่องราศีดวงดาวของราศีใดนะจะมีเรื่องราวดีๆหรือมีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังอย่างไรกันบ้างมาติดตามรับชมกันครับ คนเราเกิดมานินทาก็ดีสรรเสริญก็ดีอย่าไปรับเอามาหมักไว้ในใจปล่อยผ่านไปเสียโอวาทธรรมหลวงปู่แหวนสุจินโนครับ ลัคนามีนเนี่ยนะครับมองว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ ไองานของชาวมีนเองเนี่ยนะครับที่ทำให้กับตัวเองเนี่ย หรือว่าเป็นงานของตัวเองเนี่ยนะครับถือว่าทำได้นะทำดีทำผ่านไปได้นะ แต่บางครั้งนะครับจะได้รับมอบหมายนะ เป็นงานที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นต้องไปทำงานของคนอื่นนะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับ ในงานตัวส่วนตัวหลังเนี่ยนะมันทำให้ ปัญหาเยอะนะอุปสรรคเยอะนะ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะครับประมาณนั้นนะ ดังนั้นนะไองานตัวเราเองเนี่ยนะเขาเรียกว่าเคลียร์ได้เคลียร์จบเคลียร์หมดนะเพราะมีนเก่งอยู่แล้วไง แต่งานของคนอื่นนะ นั่นแหละนะครับจะมาสร้างปัญหานะให้กับชาวมีนได้ดังนั้นถ้าชาวมีนเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับเป็นผู้รับเลือกมีโอกาสที่คนอื่นเขาเลือกตัวมีนเองให้ไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะครับ ก็ต้องเหมือนแบบว่าตั้งสติหน่อยนะทำเต็มที่เต็มกำลังนะคือเราทำเต็มที่เต็มกำลังอยู่แล้วแหละแต่ปัญหา มักจะมาเกิดขึ้นนะในส่วนหนึ่งนะครับทำให้ว่าเดือนธันวาคมนะเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ไม่ใช่เหนื่อยกับงานตัวเองอะเหนื่อยกับเรื่องของคนอื่นนะที่มีเรื่องต่างๆนานาเข้ามาให้กับชาวมีนนะครับแก้ไขปัญหานั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงอะไรอีกนะที่มาทำให้ชาวมีนนะจะต้องเหนื่อยนะกับสิ่งนั้นนะก็ต้องบอกว่า เป็นไปในเรื่องของการประสานงานนะ การเจรจางานอย่างนี้ก็ได้นะการสัมภาษณ์งานนะ ถามว่าเหนื่อยแล้วมันดีไหมล่ะกับชาวลัคนาราศีมีนนะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะนะที่เหนื่อยแล้วจะดีนั่นเองนะ ในเรื่องของการ present งานนะครับในเรื่องของการสัมภาษณ์งานต่างๆนานานะครับ นะก็ถือว่าในเรื่องร้ายนะยังมีเรื่องที่ดีๆเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่ปี 2565 เนี่ย พระพฤหัสนะครับจะโคจรย้ายมาทับลัคนา เรือนชะตาถูกไหม ดังนั้นเนี่ยนะ ชาวมีนเองก็จะสามารถนะเขาเรียกตั้งตัวตั้งตนตั้งชีวิตสร้างชีวิตใหม่ๆนะได้ด้วยของชาว มีนเองนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับใน เดือนธันวาคมเนี่ยนะนอกจากเรื่องของภาวะการงานที่ไปยุ่งกับคนอื่นแล้วเกิดปัญหากับตัวแล้วเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะที่จะมีความขัดแย้งนะมีความ คิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะสักช่วงจังหวะหนึ่งนะครับในช่วงแรกๆนะครับช่วงสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมนะ ระหว่างเรานะครับ กับคนรอบตัวนะระหว่างเรากับลูกจ้างก็ได้นะแล้วเราหมายถึงระหว่างเรากับทางด้านของหัวหน้างานนะผู้บริหารต่างๆนั่นเองนะครับ ในส่วนเดือนธันวาคมนะ จึงจะเป็นเดือนที่จะต้องใช้สติระมัดระวังนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะความขัดแย้งเกิดขึ้นนะระหว่างเรากับทางหัวหน้างานนะครับแต่มันก็เป็นจังหวะดาวสั้นๆนะไม่ใช่ไกลนะไม่ใช่แบบว่ายืนยาวๆนะจึงทำให้เป็นผลว่านะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเร็วนั่นเองนะครับ ทีนี้ พอมันมีอย่างเมื่อกี้มีดาวสัมภาษณ์งานถูกไหม นะ ถ้าใครสัมภาษณ์งานแล้วเนี่ยได้รับเลือกนะได้รับเลือกเข้าไปทำงานที่ใหม่นะ ก็จะเหมือนได้เหมือนหัวหน้างานนะครับที่ถูกโฉลกที่ถูกดวงนะ เราไปทำงานเลยนะครับเหมือนเขาเรียกว่า เขายอมรับฟังความคิดเห็นนะของชาวมีนเองนะครับดังนั้นเวลา ดาวแบบนี้เข้ามานะครับถือว่าเป็นดาวดีนะที่ว่าได้หัวหน้างานดีหัวหน้างานยอมรับฟังความคิดเห็นของเราแล้วให้เราได้แสดงหน้าที่ได้เต็มที่เต็มกำลังนะครับ ในส่วนนี้นะสำหรับคนที่ได้งานใหม่นะถือว่าเป็นเรื่องดีนั่นเองนะ ถ้าชาวมีนเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าไปอยู่กับใครแล้วมีคนออกคำสั่งเราให้เราทำตามเขาอันนี้ไม่ใช่แนวนะของเราเป็นแนวว่าเราเก่งนะเรามีสมองของเราเองอยู่แล้วนะครับบางที คนที่ เป็นผู้บริหารเนี่ยนะของชาวมีนนะ ต้องเหมือนเราต้องยอมรับจุดนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าปล่อยให้เขาอิสระปล่อยให้เขาคิดเองจะช่วยงานเราได้มากกว่านะครับอันนี้พูดถึงเรื่องนอกเรื่องนะไม่เกี่ยวกับดาวของมีนนะ นี้นะครับมาดูว่านะ ดาวอื่นๆนะมีผลกระทบอย่างไรอีกนะอย่างในส่วนของบริวารเนี่ยนะ บริวารก็ต้องตอบว่านะพาเหนื่อยนะพาทำให้เหมือนงานเราหนักขึ้นนะเรามากขึ้นนะ นั้นเป็นเดือนที่เหมือน ทำอะไรนะครับใช้สติหน่อยนะครับลุยลุยด้วยตัวเองเวลาจะปล่อยงานให้กับทางบริวารอาจจะต้องคอยคุมนะอีกตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะไม่งั้นนะเดี๋ยวถ้าปล่อยไปเฉยๆนะมันจะกลายเป็นว่า ก็ต้องมาเหนื่อยเองอีกนะครับในช่วงท้ายอีกอยู่ดีนะครับอันนี้เตือนไว้นะครับสำหรับชาวมีน การเงินนะ เห็นมฤตยูยืนอยู่นะครับแต่มองว่า ไม่ได้เสียหายไปมากกว่านี้แล้วนะที่ผ่านมามันไปหมดไปแล้วนะ พอช่วงจังหวะเดือนธันวาคมก็เรียกว่าเริ่มฟื้นนะเริ่มเห็นช่องทางเริ่มเห็นหนทางในการสร้างผลกำไรนะปรับตัวได้นะอารมณ์ประมาณแบบนี้ จึงมองว่านะเรื่องของการเงินเนี่ยมีช่องทางใหม่ๆนะมีช่องทางดีๆเข้ามาให้ ถ้าคนไหนที่เป็นมีนเนี่ยวิเคราะห์ดีๆจับทางดีๆนะครับก็จะสามารถจับทางนะแล้วก็หาผลประโยชน์นะหากำไรนะครับกลับเข้ามาจากในเรื่องของการวางแผนทางการเงินเนี่ยนะครับได้ด้วยนะตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เลยนะถึงแม้จะยังไม่ใช่ช่วง ลงทุนลงมือทำนะครับแต่ก็ถือว่ามันจะมีแนวทางนะกระตุ้นนะกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงท้ายๆปีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะการเดินทางนะครับการเดินทางเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าขาดสตินะจะเป็นหนึ่งในลัคนาเนี่ยที่มีปัญหานะประสบเหตุต่างๆนานานะครับได้นะ มีนเองนะครับจะต้องเหมือนถ้าร่างกายไม่พร้อมนะคือไม่ใช่ต้องดื่มแอลกอฮอล์แล้วถึงจะไม่มีสตินะเอาแค่ว่าเราขับรถมือลอยคิดเรื่องงานนะคิดเรื่องการเงินอย่างเงี้ยนะนี่เขาเรียกว่าไม่มีสติแล้วไงนะก็จะมีเหตุนะมีเหตุให้อันตรายนะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสติพร้อมนะ เท่านั้นเองนะทุกอย่างจบแล้วนะปัญหาต่างๆก็จะ ไม่ได้มีเหตุร้ายแรงนะเกิดขึ้นนะสติตัวเดียวนะครับก็จะคุ้มดวงนะครับชาวลัคนาราศีมีนได้นะในการเดินทางทุกๆเส้นทางนะครับก็จะปลอดภัยนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับ เรื่องสุขภาพเนี่ยเขาเรียกว่า ระวังความเครียดนะ ความเครียดที่มันจะเครียดเยอะนะเดือนนี้นะ พอเรารู้แบบนี้นะครับเราก็ เหมือน ปล่อยวางบ้างนะปล่อยวางอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางหรือว่านะครับถ้ามันเหมือนมันเครียดจัดไม่มี ใคร มาปรึกษามาพูดคุยมาเจรจาอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เหมือนแบบว่าเราก็ต้องหาเวลาว่างนะสักช่วงจังหวะหนึ่งเหมือน ทำตัวปล่อยๆนะนั่งสมาธิแบบนี้ก็ได้นะเอาสักช่วงแป๊บๆนึงนะครับแล้วปัญหาหลายๆอย่างมันเรียกว่าตกผลึกนะมันจะคิดได้ ด้วยตัวของเราเองนะครับดังนั้นไม่ต้องไปตามหา ที่พึ่งอื่นหรอกนะตัวมีนเองเนี่ย จะสามารถนะวิเคราะห์นะเรื่องราวต่างๆที่มันมีปัญหาทำให้เราเครียดนะ แล้วเราก็จะแก้ไขนะผ่อนคลายเรื่องต่างๆนั้นมันออกไปได้นะครับ ซึ่ง ถ้ามันมีเรื่องเครียดมาแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวกลางๆเดือนนะมันก็จะคลายตัวลงไปนะด้วยการตกผลึกนะครับทางแนวความคิดของดวงชะตานั่นเอง ความรักนะครับความรักของชาวมีนเนี่ยก็มองว่านะถึงแม้ว่ามีเรื่องราวนะอื่นๆนะที่มันมีปัญหานะเกิดขึ้นมาแต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะครับยังคง เดินดีนะยังคงเดินดีให้กับชาวมีนอยู่นะนั่นแสดงว่าคนที่ บางครั้งเนี่ย เหนื่อยหนักนะจากเรื่องอื่นๆแต่พอ กลับมาบ้านนะยังมีความรักยังมีครอบครัวนะครับให้ความรักดีๆนะรออยู่นะให้กับชาวมีนนะครับ แต่บางทีเราเครียดไงนะเขาเอาความรักมาให้มันอาจจะไม่ได้รู้สึกเต็มอิ่มนะอย่างที่ตัวเราต้องการนะครับแต่อย่างน้อยนะก็ยังมีกำลังใจนะครับบางคนนี่ไม่มีนะเรียกว่ามีนะปัญหามาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองกำลังใจมีอยู่เต็มพร้อมนะรอบข้างนะก็ถือว่าเรื่องความรักทั้งคนโสดนะคนที่มีครอบครัวแล้วนะยังถือว่ามีเกณฑ์ดีนะยังเป็นไปในทางบวกอยู่นั่นเองครับขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ID มาที่ a.yor8 กันนะครับมี
การทำนายดวงรายวัน
ใน Facebook นะครับลองไปหาดู เผื่อว่า วันไหนเนี่ยนะต้องการการตัดสินใจหรือต้องการกำลังใจดูซิว่าวันนั้นเตรียมพร้อมลุยหรือดีไม่ดีอย่างไรนะครับดูใน Facebook ได้นะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยหนุนนำผลักดันค้ำจุนดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัย ในทุกๆวินาทีของชะตาชีวิตครับ